เวทีแรก คนโพสต์ด่า โพสต์ด่าแหลกลานเลยว่าเอาเด็กที่ไหนมาขึ้นเวที แพรวพราวเอาเด็กน้อยที่ไหนมาขึ้นเวที โดนด่าเละ บอกว่าเสียงเสียงอย่างนี้กล้าเอาขึ้นเวทีได้ยังไง ด่า ฉันก็ให้กำลังใจคุณ และพาคุณไปเรียนลำกับอาจารย์สมุนไพร อาจารย์สมุนไพรที่ป่วย จนวาระสุดท้าย จะทำไงหนอพ่อแม่จำจาก ภาคแต่เยาว์วัย ก่อนแหล่ ชีวิตของคุณ ฉันเป็นคนเขียนเนื้อหาให้อาจารย์แต่ง ก่อนล่ำก่อนนี่หากินจนวินาทีสุดท้าย ที่อยู่ด้วยกันมา อาจารย์ป่วย เจ้าไปขึ้นคู่ขึ้นค่ายกับอาจารย์ อาจารย์ป่วย ฉันทำบุญต่ออายุให้อาจารย์ มันเคยมีสักครั้งไหม ที่คุณถามไถ่ว่าอาจารย์เป็นยังไงบ้าง บ่ต้องผ่านช่องทางข่อยก็ได้ เยอะแยะคุณจะผ่านใครก็ได้ อาจารย์สมุนไพรป่วยเหรอ อาจารย์เป็นหยัง เฮ็ดบุญต่ออายุให้อาจารย์ติ อืม ถาม ไม่มี ก็คือว่าถามไทยแล้วแน่ แล้วดีใจแน่ ผู้เฒ่า วาระสุดท้ายของผู้เฒ่า คิดเอาเด้อ ความดีข่อยมันบ่เคยมีเลยบ่ ที่ข่อยเหลือใจที่ข่อยออกมาพูดเนี่ย คือมันคือเหยียบย่ำกันคักแท้ซั่นเดะ มันคือเหยียบย่ำย่ำกันคักแท้ เพจอีเมียฝรั่งที่มันด่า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 ข่อยสู้มือนี่สู้มือนี่มันก็ด่า มันบ่ได้ด่าแต่ข่อยมันด่าเบิดทุกคนในองค์กรในครอบครัวข่อย แต่คุณไปสรรเสริญเยินย่อเขาส้นแก้วกับเขา เว้านัวหัวมวนหัว เราะพูดคุยกันสนุกปาก ข่อยเจ็บบ่ แล้วเรื่องที่ว่าคุณล็อกอินไว้ใน MacBook MacBook อยู่ไสก่อย หยิบมาดิ อ่ะ MacBook เครื่องนี้ ที่ลูกน้องคุณเอาไปพูด อืมบักโรงงานแคบหมูเอาไปบอกว่า ไม่ได้ล็อกอิน ก้อยพูดสิ ล็อกอินจริงไหม ใครเป็นคนเห็น
หนูเห็นคนแรก
น้องก้อยเป็นคนเห็นคนแรก เฟซคุณล็อกอินอยู่ใน MacBook เครื่องนี้ ไม่ใช่ฉันเพิ่งมาเห็นนะ เขาเห็นเดือนใดก้อย เดือดเดือดเลย
ใช่ ตั้งแต่แม่ย้ายเข้ามาใหม่
อ่ะ ตอนที่ย้ายเข้ามาบ้านหลังนี้ใหม่ๆ
ๆใช่
เดือนสิงหาเนาะ ตอนลูกเปิดเทอม
ใช่
เดือนสิงหาปีที่แล้ว อืม คุณยังไม่รู้ตัว ตั้งแต่เดือนกุมภาที่มันมีเรื่อง เจ้าบ่รู้โต ว่าเจ้าล็อกอินอยู่ใน MacBook เครื่องนี้ จนกระทั่งเดือนสิงหากันยา ตุลา คุณยังมีการเด้งแชท ดึงดึงดึง อยู่ในนี้หมดทุกอย่าง ถ้าคอยสีทำลายเจ้านั่นบ่ ถ้าฉันจะทำลายคุณ คอยบ่ต้องเฮ็ดเองก็ได้ คอยให้ไอ้ก้อยเนี่ย สร้างเฟซอวตาร แล้วส่งให้เพจ เพจไหนอะที่เขาโจมตีคุณที่เขาไม่ชอบคุณอะที่เขาด่าคุณอะคอยเฮ็ดก็ได้ แต่ข่อยเป็นหยังคือบ่เฮ็ด เพราะข่อยก็อยากให้มันจบ ข่อยก็มองว่าเจ้าเป็นพ่อของลูก ข่อยก็บ่ได้อยากเอาอีหยังที่มันเกี่ยวกับเนี่ย ออกไปให้คนต้องวิพากษ์วิจารณ์ เพราะว่าลูกข่อยใหญ่มาลูกข่อยต้องมาเห็นว่า เอ้าทำไมพ่อเป็นอย่างนี้ทำไมแม่เป็นอย่างนี้ ข่อยก็เลยบ่เฮ็ดข่อยก็เลยบ่เว้า ให้มันตายอยู่ในนี่แล้วข่อยก็บ่ได้เอาออกมา แต่ตอนหลังอ่ะ อาจจะรู้ตัวว่า ออก อ่าล็อกอินไว้แล้วลืมข้าว ก็เลยออกไปแล้ว อืม มาออกช่วงหลังนะ แต่อยู่นี่หลายเดือนเลย เป็นหยังข่อยคือบ่เว้าตั้งแต่กี้ มันเป็นเรื่องของครอบครัว มันเป็นเรื่องของครอบครัว คือมันบ่ต้องจำเป็นต้องเอามาเว้า แต่มื้อนี้มันอดบ่ได้ มันทนไม่ได้แล้วนะ ข่อยอดบ่ได้แล้ว ข่อยเห็นเมื่อคืนข่อยจนสั่น โอ้ ไปอยู่นำกัน ไปอยู่ในเฟรมเดียวกันเว้ากันสนุกปากกับเพจที่ด่าข้อยเป็นปี อืม อันนี้ประเด็นนะ แล้วตอนที่อยู่ด้วยกันถามว่าความเจริญรุ่งเรืองนะ มันไปด้วยกันอย่างนี้ แมนยุคความเจริญรุ่งเรือง มันเป็นช่วงระยะเวลาที่เราอยู่ด้วยกันถูกต้องอันนี้จริง อันนี้จริง แต่ก่อนข่อยก็บ่แม่นคนห่างคนมีอีหยังแต่ ครอบครัวข่อยก็บ่ได้ ขี้ร้ายทำมาหากินตั้งแต่เด็ก ครอบครัวก็มีธุรกิจอยู่แล้วตั้งแต่เด็ก ไฮ่นาสาโทที่ดิน เรามีแล้วเราไม่ไม่จำเป็นต้องเอามาพูดหรอก อืม แต่ในยุคของความเจริญรุ่งเรืองในช่วงของโควิด ข่อยก็ยอมรับว่า ชีวิตดวงมันหนุนกันข่อยกับเจ้าในดวงมันหนุนกัน ข่อยก็อาศัยเจ้าเจ้าก็อาศัยข่อย อืม ถูกต้องบ่ หรือข่อยเว้าบ่ถูก แต่กี้เจ้ามีเงินซ้ำนี่แต่พอมาอยู่นำกันความเจริญรุ่งเรืองมันเกิดขึ้น อืม ทุกอย่างมันดีเบิด เรื่องเรื่องที่อาจารย์ลง บูรพาพูดเกี่ยวกับเรื่อง YouTube ทุกอย่างก็คือเรื่องจริง แต่อาจารย์ลงบูรพาทาคลิปนี้มันออกไปหรือว่าไลนี้หลังจากไลนี้ถ้ามันจบด้วยดีเจ้าเศร้า เจ้าเศร้าเว้า ถึงบุคคลที่สาม ให้เจ้าเศร้าเด้อ เพจต่างๆที่โจมตีเขาก็หยุดให้มันจบที่ตรงนี้คือข่อยได้บอกแล้วข่อยได้ส่วงแล้ว อืม แล้วข่อยบอกได้เลยนะเต็มปากเลยว่าข่อยสาบานเลยว่าข่อยบ่เคยใส่เงินนำผัว ข่อยก็หาของข่อยเขาก็หาของเขา อืม เขาก็หาของเขาข่อยก็หาของข่อย กระเป๋าคนละกระเป๋า กระเป๋าคนละกระเป๋า แล้วข่อยบ่เคยใส่เงินนำเจ้า ไม่เคยมีการโอนเงิน ให้เมียหรือให้อะไรอืมอันนี้บ่มีเพราะว่าต่างคนต่างทำมาหากิน แต่ใจค่อยน่ะอยากอยู่ด้วยกันอยากร่วมกันอยากเก็บเงินด้วยกันแต่ไม่เคยมีไม่เคยมีโมเมนต์ที่ว่าเก็บด้วยกันแต่บางเทื่อที่ข่อยออกมาเว้าปกป้องเขาน่ะ อย่างเช่นในเรื่องที่เขาไปเที่ยว บาร์โฮสเที่ยวผู้ชาย ที่ข่อยออกมาบอกว่าผัวข่อยเป็นผู้ชายเป็นผู้ชายเป็นผู้ชายทั้งแทงคันว่าเป็นผู้ชายมันสิมีลูกนำกันตีนจังซันจังซี่ นั่นคือการปกป้องพ่อของลูก เพื่อสถาบันครอบครัว เพราะข่อยปกป้องผัว แต่ณตอนนั้นข่อยฮู้อยู่แก่ใจ ว่า เขาทำอะไร เขาทำอะไร กับผู้ชาย ผู้ชายกับผู้ชาย แต่ข่อยก็ต้องออกมาปกป้องผัวมันมีคลิปออกมาที่บอกว่า เนี่ยเห็นไหมคลิปย้อนดูคลิปว่าเนี่ยออกปกป้องผัวว่าผัวไม่ได้เป็นอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นก็เพราะหนูปกป้องเขา เพื่อสถาบันครอบครัว แล้ว ตั้งแต่ เรื่องใดๆก็ตาม ทุกคนย้อนไปดูคลิปเก่าหรืออะไรก็ตาม มีเรื่องอะไร หนูจะออกมาปกป้องเขาตลอด แม้แต่เรื่องเขาทะเลาะกันกับแม่ หนูก็ออกมาโพสต์ปกป้องเขาตลอด ให้กำลังใจเขาตลอด แม้แต่เรื่องของนัตตี้แต่ก่อนที่มีปัญหากันกับเพื่อน แล้วเกิดดราม่า ฉันก็ออกตัว แรงมาก ออกตัวแทนผัวเพราะว่าอยากปกป้องผัว อืม นี่คือโตข่อย จำไม่ได้เหรอที่ตัวเองเคยพูดว่าผัวไม่ได้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ค่ะหนูพูดเพราะว่าหนูปกป้องเขา เพราะว่าตอนนั้นเรายังอยู่ด้วยกัน ยุคความเจริญรุ่งเรืองอ่ะมันอยู่ด้วยกันมันไปด้วยกันอย่างนี้ แล้วถ้าคุณจะมาพูดว่า เรื่องไลฟ์สดนาริตะไลฟ์ หนึ่งร้อยล้าน คุณสาธุ สาธุขอให้หนูมีจริงๆเถอะหนึ่งร้อยล้าน การไลฟ์สดมีการลงทุน แล้ววงนี้แพรวพราวแสงทอง ก่อนที่จะมาเปลี่ยนชื่อณตอนนั้นเป็นแสงทองฟินแลนด์ คนก่อตั้งแม่นไผคนสร้างมาแม่นไผ แม่เทพเป็นคนสร้าง ข่อยเป็นคนสร้างนีลุยเป็นคนที่อยู่เคียงข้างสร้างกันมา มันมีการลงทุนซ้ำใดก่อนมันสิเป็นวงใด ในการที่เฮ็ดไลฟ์นาริตะไลฟ์ คุณก็ได้คอนเทนต์คุณก็ได้รายได้จากตรงนี้คือกัน อ่าคุณจะบอกว่าอ่าร้อยล้านอยู่ไสร้อยล้านอยู่ไสอยู่ไสก่อน อ่า แล้วถ้าจะให้พูดย้อนคืนบ้าง คุณรับรีวิว ไลฟ์สดเหมาเป็นล้านล้าน กี่ล้าน รับงานรีวิว แม่ลูกพ่อแม่ลูก ช่วงนาริตะช่วงนั้น รีวิวเยอะมาก ที่คุณรับ ฉันก็ไม่เคยได้กับคุณแม้แต่บาทเดียว นะ ฉันก็ไม่เคยได้จากคุณแม้แต่บาทเดียวนะ ถ้าให้ฉันย้อนนะ แต่ฉันไม่ถาม ว่าสปอนเซอร์ตัวเนี้ยเขาจ่ายมากี่ล้านเนี่ย ฉันก็ไม่เคยถามแบ่งจากคุณนะ รีวิวเนี้ย รับรีวิวที่เราแต่งตัวเป็นคนแก่เป็นคุณหมอเป็นพยาบาลกี่คลิปกี่ไลฟ์ที่คุณรับรีวิวมากี่แสนกี่ล้านฉันก็ไม่เคยถามเอาจากคุณนะ คุณก็เข้ากระเป๋าคุณนะ คือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันต้องชัดเจนในเมื่อข้อยได้เว้าแล้วข้อยก็สิเว้าให้มันเบิด ฉันขอบคุณคุณนะ ที่คุณเข้ามาในช่วงชีวิตที่ทำให้เราเกิดความเจริญรุ่งเรืองด้วยกัน มีความเจริญรุ่งเรืองไปด้วยกัน เจ้ากะห้างกะมี่ เจ้าสิบอกว่าเดินออกมาแต่ตัว ทิ้งไว้ให้ลูกให้เมีย เว้าซะรอเลย เจ้าเว้าซะรอเว้าซะแม่นเลย ออกมาแต่ตัวทิ้งไว้ให้ลูกให้เมีย ไม่เอาอะไรสักบาท คุณเดินออกไปอ่ะ ข้อยก็บ่เคยได้เห็นดีเห็นงามกับการที่เจ้าย่างออกไป จากครอบครัว จากลูกจากเมีย ข้อยก็บ่ข้อยก็บ่เคยเห็นดีเห็นงามที่จะให้เจ้าย่างออกไปจากชีวิตณตรงนั้น เพราะว่าข้อยก็อยากกอดครอบครัวไว้กอดลูกไว้ คุณย่างออกไปคุณมีเงินสามสิบสี่สิบล้านหรือห้าสิบล้าน อันนี้ข้อยก็บ่รู้ตัวเลขที่แท้จริง ว่ามันเท่าใด แต่ที่แน่ๆตอนที่คุณก้าวออกไป จากครอบครัวคุณมีมีแน่นอนสามสิบถึงสี่สิบล้าน คุณมีแน่นอน คุณสิไปบอกให้เจ้าของดูดีว่าออกมาแต่ตัวบ่เอาหยังมันบ่แม่น อืม แล้วเรื่องรถ เรื่องรถบัดนี้ เรื่องเงินนี่คือเคลียร์เนาะ ต่างคนต่างได้ผลประโยชน์ร่วมกันเงินบ่เคยเก็บนำกัน เงินบ่เคยเก็บนำกันเลย บางที่แฟนคลับเว้านี่ข้อยเว้าให้ดูดีซื่อๆดอกว่าส่วนที่เก็บด้วยกันมันก็มี ที่ข้อยเว้าน่ะ ส่วนที่เก็บด้วยกันมันก็มีเพื่อลูก อันนี้ข้อยเว้าเพราะว่าข้อยอยากปกป้อง คำว่าครอบครัวไว้แต่ที่จริงบ่เคยมีเลยเงินเก็บนำกันนี่บ่มี แยกกันเก็บ อืมข้อยก็เคยชวนเขาเก็บเงิน เงินนำกันอยู่แต่เขาบ่อยากเก็บเออโอเคให้เกียรติเขาเขาก็บ่อยากเก็บเงินนำเฮาเออบ่เป็นหยัง บัดทีนี้ก็ แยกย้ายกันออกไป เรื่องที่ดิน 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 ที่คุณบอกว่า ซื้อจาก เมียแล้ว แล้วข้อยก็เว้าบอกว่า ผู้ใหญ่บ้านซื้อแล้ว ผัวซื้อแล้ว เพราะนั่นมันคือเกม เรื่องที่ดินแต่คนไปย้อนไทม์ไลน์เนี่ย มันจะมีปัญหาเรื่องป้า ข้างบ้าน ยายทวดเรานั่งอยู่นี่โอนที่เป็นชื่อของแพรวพราว แม่เทพบอกว่ายายบ่ต้องโอนเป็นชื่อข่อยเด้อก่อนก่อนแม่ข่อยสิตาย เจ้าบ่ต้องโอนเป็นชื่อข่อยเด้อยาย โอนเป็นชื่ออีแพ้วโลด โอนเป็นชื่ออีแพ้วโลด เพราะว่าอนาคตข่อยก็ต้องโอนให้ลูกข่อยคือเก่า ยายโอนที่ผืนนั้นน่ะที่สร้างบ้าน แต่ไม่ได้ถึงคาเฟ่นะ ที่ตรงบ้านแล้วก็ตรงหอพัก ตรงหลังกำแพงมันจะมีหอพักส่วนหนึ่งและมันยาวไปข้างหลัง แต่ตรงคาเฟ่ตรงอันนี้ไม่ใช่ แต่มันจะมีผืนผืนนั้นประมาณเจ็ดไร่กว่า มีปัญหากับพี่น้อง มีปัญหากับญาติ แล้วมีแฟนคลับฝั่งทางของคุณนั่นแหละที่บอกว่าแพรวพราว อ่ามีปัญหากับญาติ มีปัญหากับญาติ ระวังเด้อถ้ายายไปเสื้อป้าหลายเนี่ยถ้ายายไปเสื้อป้าหลายเนี่ย ถ้ายายแล้วเอาที่ดินคืนก็ได้เด้เพราะว่าเราโอนเราโอนยังบ่ถึงปี ถ้ายายจะทำ ทำเอกสารเอาที่ดินคืนน่ะยายเอาได้นะ เพราะฉะนั้นแพ้วต้องโอนเป็นชื่อคนอื่นก่อน แฟนคลับของเขาเป็นคน มาบอกหนูว่าแพ้วแพ้วต้องโอนเป็นชื่อคนอื่นก่อนเด้อ อ่า แต่ด้วยความที่ว่าเราเชื่อเขาว่าที่ดินตรงเนี้ยเดี๋ยวมันจะถูกการกลั่นแกล้งญาติพี่น้อง จะกลั่นแกล้งเรา คอยก็เลยโอนเป็นชื่อ ผัว อืม ข่อยก็เลยโอนเป็นชื่อผัว เพราะว่าแฟนคลับฟังทางผัวบอกว่าข่อยต้องโอนเป็นชื่อผู้อื่นก่อน ซึ่งการที่จะโอนเป็นชื่อผู้อื่นนี่ มันต้องบ่แม่นญาติพี่น้องในเครือญาติ มันต้องเป็นชื่อผู้อื่น แล้วทำเขาเรียกว่าทำเอกสารให้เสมือนขายให้ผู้อื่นไปแล้ว ถ้าพี่น้องหรือย่ายไปเชื่อเขาหลายนี่ ถ้าย่ายสิเฮ็ดเอาที่ดินตรงเนี้ย ขึ้นเพื่อที่จะ พี่น้องสิกลั่นแกล้งนี่มันมันก็สิกลั่นแกล้งได้เพราะฉะนั้นแพ้วต้องโอนเป็นชื่อผู้อื่น ซึ่งบ่แม่นคนในเครือญาติ ข่อยด้วยความสัตย์ซื่อของข่อยข่อยก็เลยโอนเป็นชื่อผัวณตอนนั้น อืม มาที่นี่ ก็โอนเป็นชื่อผัวไปแล้ว แล้วเราไปที่ดินเราก็ต้องตอบว่า เราขาย แต่คุณสาบานกับฉันไหม ที่คุณพูดว่าคุณซื้อ ที่ดินจากฉัน คุณบอกว่าคุณจ่ายเงินคุณจ่ายเท่าไหร่นะ คุณพูดก่อนคุณจ่ายเท่าไหร่ คุณซื้อที่ดินผืนนั้นจากฉันเท่าไหร่ แล้วทุกคนคะหนูจำเป็นเหรอที่หนูจะต้องขาย ที่มรดกแม่ให้ผัว เพื่ออะไร คุณมาสาบานและจุดธูป ลงแผ่นดินผืนนั้นกับฉันไหม ว่าคุณซื้อจากฉันจริง โอเคตอนนี้มันเป็นชื่อคุณ แต่โฉนดที่ดินอยู่กับฉัน โฉนดยังอยู่กับฉัน สาธุถ้าคุณคิดว่าคุณทำถูกต้อง คุณพูดเต็มปากเลยทั้งแม่คุณทั้งคุณพูดว่าซื้อที่ดินจากฉันสาธุ บรรพบุรุษปู่ย่าตายายเป็นพยานให้หนูด้วย ถ้าคุณมั่นใจว่าคุณซื้อที่ดินผืนนั้นจากฉันจริงและมีการจ่ายเงินฉันจริง อ่าคุณจะบอกว่า คุณจ่ายสลิปโอนอ๋อคุณจะบอกว่าคุณจ่ายเงินสด อ่ะอันนี้มันไม่สามารถที่จะตรวจสอบได้ เพราะฉะนั้น ถ้าคุณมั่นใจคุณมาหาฉันเรานัดเจอกันที่ยโส ฉันขออย่างเดียวเลย คุณจุดธูปหนึ่งดอก ลงตรงหน้าบ้าน ให้คุณสาบานไปพร้อมกับฉันว่าที่ดินผืนนี้ คุณเอาเงินซื้อฉัน โดยชอบ แล้วคุณ พูดได้เลย ว่าคุณจะไม่ยอมให้ฉันอยู่ในที่ผืนแผ่นดินนั้น แล้วฉันจะยินยอมออกมาโดยที่จะไม่พูดอะไรเลย แล้วข่อยสิให้ลูกน้องอยู่หอพักข่อยนี่ทั้งเบิดนี่ขนย้ายของออกจากหม่องหันเบิด โดยที่ฉันจะไม่ไปยุ่งเกี่ยวและจะไม่กลับไปเหยียบพื้นที่แผ่นดินผืนนั้น ซึ่งเป็นที่มรดกของแม่ของยาย ฉันจะรอเธอนะ ฉันจะรอคุณ ทุกอย่างชัดเจนคุณมาเลย ขออย่างเดียวมาจุดธูปหนึ่งดอกลงตรงพื้นพื้นแผ่นดินนั้น ว่าคุณซื้อจากฉันจริง แล้ว คุณชี้มือสั่งได้เลยว่าเธอออกไปเธอออกไป ทีมงานเธอหอบข้าวหอบของออกไป ฉันจะยอม ออกจากพื้นที่ตรงนั้นโดยที่ไม่โต้เถียงอะไรกับคุณเลย ฟังหนูนะ ทุกคนนะ ทีมงานทุกคนนะฟังนะ เรื่องที่ดิน การที่อยู่ด้วยกัน ต่างคนต่างเจริญรุ่งเรืองฉันก็ขอบคุณเธอ ขอบคุณนะ ที่การที่เราได้มาอยู่ด้วยกันแล้วมันมีความเจริญรุ่งเรือง และทำให้ฉันได้มีดวงตาแก้วตาดวงใจ สองคนคือลูกนาริตาโตเกียว มันเป็นสิ่งที่ฉันไม่เคยคิดเสียดายเลยว่า อย่างน้อยๆฉันก็มีแก้วตาดวงใจสองดวง ที่อยู่ตรงนี้ แล้วเรื่องการดูแลบุตร คุณฟ้องที่ศาลเยาวชนยโสธร ฟ้องเรื่องลูก ทุกอย่างลงลายลักษณ์อักษรชัดเจน คุณยอมจ่ายค่าเลี้ยงดูลูก คนละหนึ่งหมื่นบาทต่อเดือน คุณยอมจ่ายค่าเลี้ยงดูบุตรสองคน คนละหนึ่งหมื่นบาท ต่อเดือน วันนั้นคุยกันต่อหน้าอัยการศาล ฉันเลยขอว่า อย่างน้อยๆก็ให้ลูก อ่าสัก เดือนละสามหมื่นคนละหมื่นห้าได้ไหม คุณบอกว่า ไม่ได้ ฉันจ่ายได้แค่นี้ ให้คนละหมื่น คือเดือนละสองหมื่น อ่าโอเคค่ะไม่เป็นไร ไม่เป็นไร คือ ถ้าหลังจากนี้จะไม่อะอะไรจะไม่ อยากส่งหรือไม่อยากดูแลอะไรฉัน เป็นทั้งพ่อทั้งแม่ให้ลูกได้แล้วฉันดูแลลูกได้ ไม่เป็นไร ประกันชีวิตอุบัติเหตุนอนโรงพยาบาล จ่ายคนละครึ่ง จ่ายคนละครึ่ง อันนี้ พ่อของลูกยอมรับได้จ่ายคนละครึ่งประกันชีวิตอุบัติเหตุแต่ละปีเบี้ยมันจะไม่เท่ากัน อ่า แล้วสามเรื่องค่าใช้จ่ายลูก อันนี้มันเป็นเงินเก็บลูกปีละสองแสน เงินเก็บลูกปีละ สองแสน หนูคุยกับเขาว่า เรามาจ่ายช่วยกันไหม เดี๋ยวฉันจะจ่ายให้นาริตะนะ ให้คุณจ่ายให้โตเกียว ปีละสองแสนเป็นเงินเก็บให้ลูก แต่คุณบอกว่า นั่นมันเป็นปัญหาของคุณ ที่คุณเลือก ที่จะทำประกันเงินเก็บให้ลูกปีละสองแสน มันไม่เกี่ยวกับฉัน คุณทำแล้ว นั่นคือมันมันเป็นปัญหาของคุณแล้วนะคุณต้องจ่ายเอง คอยช็อกได้ดิคอยตกใจเลยคำนี้ อืม คุณตัดสินใจว่าคุณจะให้ลูกปีละสองแสน คุณตัดสินใจเองนี่คอยบ่ได้ตัดสินใจนำเจ้าก็ต้องจ่ายเอง ถ้าคอยสิเฮ็ดให้ลูกคอยสิเฮ็ดเองดอก นี่ คุณจะแย้งไหมว่าคุณไม่ได้พูด โอเค คอยก็รับโอเค คอยจ่ายให้ลูก ปีละสองแสนเท่ากับปีละสี่แสน ที่ก็จ่ายให้ลูกไม่เป็นไรเพราะว่าข่อยเป็นคนตัดสินใจเฮ็ดเอง อืม ข่อยเป็นคนตัดสินใจเฮ็ดเอง ว่า ข่อยจ่ายให้ลูกบ่เป็นหยังเขาบ่จ่ายก็บ่เป็นหยังเออ